โปรเจคเตอร์ NEC VE สามศูนย์สาม X ดี แอล พี Projector นี่คือเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ NEC NEC VE สามศูนย์สาม X ความสว่าง สามพัน ลูเมน Contrast Ratio หมื่น ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณ เจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า XGA มีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ วี จี เอ Video Audio In NEC VE สามศูนย์สาม X ดี แอล พี Projector นั่นแหละครับคือผลงานของเจ้า NEC Projector NEC วี สามศูนย์สาม X ครับ ความสว่าง สามพัน ลูเมน Contrast Ratio หมื่น ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณ เจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า เอ็ก จีเอ
Your instructor is one of the finest pilots this program has ever produced.
ครับ เป็นโปรเจคเตอร์ ที่มีความ คมชัดแล้วก็สว่างมากๆครับ